มีความสุขที่ได้กินของกินอร่อยๆ
มีสูตรการทำน้ำจิ้มไหม
ก็จะใส่ น้ำดำของโมโม่ไปใช่ไหม แล้วก็ใส่อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะที่มันเปรี้ยวๆอะ แล้วก็ใส่อันนี้ไปด้วยแล้วก็จะปรุงพริกกับกระเทียม
ได้รูปหรือยังครับ
ได้แล้ว รูปมาอยู่ในหัวแล้วนะแต่ออกมาเป็นยังไงอีกเรื่องดาวินชีอะนะไม่ได้เกิดแน่นอน
คนนี้เขาเลือกมาจากบ้าน
ต้องรอดูนะคะ
ดูเหลือเยอะ
สงสัยสีที่เหลือวะ
แล้วบอกว่าไงนะไปเอาไว้เยอะ
รูปเนี่ยเล็บเนี่ยเดี๋ยวแปะให้อีกทีหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าจะวาดออกมาเหมือนไหมนะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอตัววาดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะก็อยู่กับช่องนิววี่อีกแล้วนะคะก็น่าจะเห็นต้นคลิปกันไปแล้วเนาะว่าวันนี้เราไปทำอะไรกันบ้างไปะตามไปดูกันดีกว่า นี่เราก็อยู่กับอิมเอมแล้วนะคะเดี๋ยว
คนดูช่องพี่เบื่อหนูแล้วแหละหนูว่า
ไม่เบื่อหรอกนะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันปะ
เป็นไร
นั่นสิ กินอะไรดี
ไม่พ้นบุฟเฟ่
ความหาของกินนั้นมันยากมากเลยนะ
จริง
คนนี้อยู่ยังแต่งตัวสวยมากนะบอกเลยชมพู
พี่กินชอบบอกว่าอย่างนี้ว่า
อ่ะ
เสื้อผ้าในตู้หนูแม่งเหมือนเศษผ้าคีริ้วอะ
อุ๊ย
เขาไม่เข้าใจแฟชั่นเหรอวะ
นั่นดิคือเป็นผู้หญิงรักนวลสนวนตัวไงคือแบบนุ่งน้อยห่มน้อย
จริง ไม่คือช่วยลดโลกร้อนไงผ้าเยอะโลกก็ร้อน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
เน้นใช้ผ้าน้อยดีกว่า
เข้าใจเข้าใจเป็นความรู้ใหม่ถุย
ไม่ได้กินนะ
สรุปเราได้กินอะไรคะ
โมโม่ หมูอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยนี่
โอเคชันละ
สั่งก่อน แล้วก็เอาไข่หนึ่งข้าวหนึ่งค่ะน้ำต้องตักเองใช่ป่ะโอเค
ใช่เดี๋ยวหนูไปตักให้
ทำไปค่ะเด็กเสิร์ฟทำไปค่ะ
รับน้ำอะไรดีคะ
<laughs> มีความสุขที่ได้กินของกินอร่อยๆ
มีสูตรการทำน้ำจิ้มไหม
ก็จะใส่ น้ำดำของโมโม่ไปใช่ไหม แล้วก็ใส่อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะที่มันเปรี้ยวๆอะ แล้วก็ใส่อันนี้ไปด้วยแล้วก็จะปรุงพริกกับกระเทียม กินข้าวเสร็จแล้วครับ อิ่มไหม สุดๆ เออ สุดๆ เดี๋ยวเราจะไปตัดผมก่อน นิววี่อยากตัดผม เดี๋ยวพาสาวมาซื้อของก่อนนะคะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
น่ารักปะ
เออ น่ารัก
อันนี้แหละ ได้ละ
เอ้าอ๋อซื้อเพราะน่ารัก
ใช่ถูกนี่ไงไม่ต้องเลือกเยอะ
โอเค โอเค สวยมากชอบ ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วสวยมากทุกคนชอบ เรากำลังจะไปขึ้นเรือเพื่อข้ามฝั่งกัน เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้ขึ้นเรือตรงไอคอนสยาม คือแล้วครั้งแรกก็คือเดินไปผิดแล้วนะ ไปท่าเรือที่1แต่เราต้องไปท่าเรือที่4เพื่อที่จะไป River City นั่นเองนะคะ
ทุกคนเราเดินตรงนี้ได้ปะ
นี่เราต้องมานั่งรอเรือฟรีของไอคอนสยามนะคะว้าวเราได้นั่ง ตอนนี้เราอยู่หน้า Gallery ที่ River City นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีผลงานอะไรบ้าง
Drowning in the lost emotion, crying like some kind of ocean from my eyes.
เขาบอกว่าในแต่ละวีคแต่ละเดือนจะเป็นของศิลปินที่แตกต่างไป คอนเซปต์ที่แตกต่างไป ก็คือมันมีตลอด แต่ว่าเนี่ยอันเนี้ยอยู่ถึงวันที่2มั้งไม่แน่ใจ
See the light. You didn't need me, so I went looking for somebody better. Thought I'd be sadder, but I'm fine. Washing my tears.
ก็แบบทำสวยจัด เราจะวาดได้สักครึ่งหนึ่งของเราไหม
Drain.
เพราะว่าสวยกันอะแล้ววันนี้เราจะวาดเป็นยังไงวะเพราะยังไม่ได้แบบ
ฝีมือศิลปะหนูอะคือถ้าหนูเกิดก่อนดาวินชีอะนะดาวินชีไม่ได้เกิดดาวินชีนี่เกี่ยวกับศิลปะปะวะ
อ่ะ โอเค อ่ะ
เขาไม่ใช่หรอ
ไม่รู้
ไม่ได้เกิดแน่นอน
นี่ตอนนี้เราก็ได้ที่เพ้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแผ่นมาแล้วใช่ แล้วเดี๋ยวรูปเนี่ยเล็บเนี่ยเดี๋ยวแปะให้อีกทีนึงแต่ไม่รู้ว่าจะวาดออกมาเหมือนไหมนะ <laughs> ต้องมาดูกันอีกทีนึงเดี๋ยวขอตัววาดก่อนนะคะ
ตื่นเต้นวะ ดาวินชีอะนะไม่ได้เกิดแน่นอนตื่นเต้นวะ
จะออกมาเป็นไงก็ไม่รู้นะรูปยังบ่ได้
โอ้ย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 
พื้นร้านมากเลย พื้นทรายอ่ะสวยมาก
ได้รูปหรือยังครับ
ได้แล้ว รูปมาอยู่ในหัวแล้วนะแต่ออกมาเป็นยังไงอีกเรื่องดาวินชีอะนะไม่ได้เกิดแน่นอน
ตอนนี้เขาเริ่มมาจากบ้าน
ต้องรอดูนะคะ
Every girl wants to be.
ดูเหลือเยอะ
สงสารสีที่เหลือว่ะ
แล้วบอกว่าไงนะไม่เอาไว้เยอะ
สวยงาม
คือตอนนี้ไม่ดูแบบแล้วนะว่าตามใจ ชิวดิ
ชิวดี
วันว่างที่ทำให้ตัวเองไม่ว่าง
เย่
เหนื่อย
เสร็จแล้วคือสุดท้ายก็คือวาดไม่ทัน คือจริงๆมันมี detail หมูอีก แต่คือวาดไม่ทันจริงๆ อันนี้ยังต้องให้อีเมลช่วย เหนื่อยมาก
แต่สวยนะ
ตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง
2 ทุ่ม
2 ทุ่มร้านปิด
4 ชั่วโมง
แต่ของอีเมลสวยมากชอบ นี่คือผลงานของคนที่บอกว่าไม่ชอบศิลปะ
ดาวินชีอะนะไม่ได้เกิดแน่นอน
แม่งโคตรสวยสวยสวย
หยาบไง คือหนูไม่ได้เลือก detail เยอะแบบนี้ไง อันนี้ detail เยอะมาก
คราวหลังเนี่ยจะมาวาดรูปนี่อย่าหาทำนะ detail เยอะขนาดนี้
ใช่ ไม่ต้องบอกว่าคราวหลังถ้าจะมาพวกเนี้ยไม่ต้องล่างเว้ยพู่กันแล้วก็ลงเลย
เออจริง คือตอนแรกนี่ก็นั่งล่างแบบเชียร์นางลบลบเดาลบอีกจนแบบ
ใช่ ที่จริงอันนี้พี่ทำ3 ชั่วโมงเว้ยเพราะอีก1 ชั่วโมงอ่ะคือเสียกับแผ่นแรกไปไหนแล้ว นี่นะคะ
ลากแล้วลากอีกงุนงิดกับน้องมาก ก็เลยระบายแม่งเลยรีบแม่งเลย
ไปค่ะวันนี้ได้อะไรจากการทำวันนี้บ้าง
ไป ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสีเยอะแยะโอ๊ยปวดมือด้วย
ได้ปวดหลัง
เออไปเดี๋ยวเราก็กลับบ้านเดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า